มาอร่อยเปล่า อืมนี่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  ถ้วยเชอหนูหนูอยู่ไหนอะ อ่า เป็นยังไง กาแฟ มันได้กินเลย อ้าว เพื่อน น้ำผึ้ง ว้าว เป็นไง ถั่วเขียว นี่ มันยังร้อนอยู่เลยนี่มังสวิรัติ ผักบุ้งโอ้ยร้อน ยังร้อนอยู่เลยนะเคยกินเปล่าก๋วยเตี๋ยวกระเจี๊ยบอ่ะ ฮะ แซ่บๆอืม อืม อร่อย ไม่พูดเล่นเลยเพียงแต่ไม่มีพริกอย่างเดียว อือหือ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้เลย อืม กินกินกระเจี๊ยบก่อนดีกว่า กระเจี๊ยบเอามาจากสวนมีอันเดียว อืม อืม งดกินเผ็ด เคลือบกระเพาะ อืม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  ร้อนอือหือ อันนี้ อืมเอาก๋วยเตี๋ยวไหมอืม อืม แค่ปรุงพริกพริกเพิ่ม กินเผ็ด มะนาว อืม มันยังร้อนนะปิดอยู่ อ่าใครอยากได้ มาเลยนะเนี่ย ไอเด็กสระบุรี ดารา อยากกินก็มาเลยนะ อืม อืม หนูแก้ว อืม ใส่น้ำตาลกรวดด้วยแล้วก็น้ำตาลปี๊บ Matza kl นกแก้วตัว love love ขอบคุณที่ดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน รักกันก็ชอบกันก็กดนะ อย่ากดเข้ากดออก กดแล้วก็กดเลย ถ้าไม่อยากกดก็ไม่ต้องกดเลยนะจ๊ะ เดี๋ยว เอ ไอ เขาตรวจเช็ค เอ๊ะ ทำไมกดเข้าแล้วก็กดออก มั่นใจก็กดไว้เลยนะจ๊ะ มวนมวน <laughs> เพื่อนกัน เพื่อนกันวัยชรา คนเนี้ย <laughs> อืม อร่อย ถ้าต้มให้แม่กินนะ จะต้องบานกว่านี้ แต่อันนี้อยากเคี้ยวกินเอง แต่มันก็นิ่มนะ แต่มันไม่ละลายในปากเท่านั้นแหละ ถ้าเป็น ถ้าให้คนแก่หรือคนที่ระบบการควบคุม สมองควบคุมการกลืนไม่ดีก็ต้องเละกว่านี้ อืม อืม อร่อย ยังร้อนอยู่ เปิดฝาอยู่ อือหือ มีซดน้ำด้วย เอาลูกอ่ะ เอาหวานหวาน ร้อนนะ ร้อน อืม ร้อน มีดูดน้ำด้วย <laughs> อร่อย ครับ อืม